สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูส่วนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้าครับ อยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับมานะครับสรุปแล้วคือได้งานมือไหลสด กลุ่มปิดนาริตะไร้ครั้งที่112เนาะก็มีขึ้นผลประมาณวันที่6เดือนพฤษภาคมนะครับเนาะเป็นทุกเสาร์ครับ ทุกวันเสาร์จะมีการไลฟ์สดกลุ่มปิดที่บ้านพักแสงทองฟินแลนด์ครับแต่ว่าวันที่30นี่ก็มีงานครับวันที่30ที่มีงานอยู่ที่วัดหินบ้านหินเหล็กไฟเนาะครับเนาะบ้านวัดบ้านหินเหล็กไฟครับเพราะว่าบ้านของแพรวพราว แสงทองคนนะครับไอ้มีการทำบุญไปหาน้องทอนเนาะครับเนาะคือวันที่30เมษายนนี่นะครับก็จะให้ทีมงานเฮาจัดเวทีชุดเล็กครับไปที่วัดบ้านหินเหล็กไฟนะครับเนาะในวันที่30มันนี่ก็ว่าหาเบิ่งของเบิ่งอุปกรณ์ที่จัดไป เป็นเวทีชุดกลางชุดหน่อยนะครับจะไปลงวัดหินบ้านหินเหล็กไฟวันที่30นี่ครับตอนนี้มันนี่ก็สิพาทีมงานเตรียมสิ่งของภาระที่ภาระสิ่งของที่เขาสิไปการไปงานเนาะครับเนาะหลังจากนั้นกับวันที่6วันที่เสาร์ที่6พุ่นสิมีการไล่นะกลุ่มนาริตะไร้ครั้งที่112เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็สิได้เตรียมขาเวทีเตรียมนางลุงนางล้านเตรียมเครื่องเสียงไฟแสงสีเสียงครับเตรียมพร้อมที่จะไปงานวันที่30กับวันที่29พุ่นเดินทางเนาะครับเนาะครับวันนี้พาชมรถเต็มโกดังครับเพราะว่าไม่งาน รถเขาอูโกดังเต็มเลยครับผมครับโอ้ยเพราะว่ารถแห่หน่อยแห่ใหญ่เวทีเครื่องเสียงเล็กเวทีใหญ่รถโซเฟอร์ก็มีรถนี่โซเฟอร์มีแต่คนมีรถมีล่าครับโอ้นะครับภาพบรรยากาศได้บ่หลายรถพุ่นบ่ทันเบิดได้ครับนี่นะครับถ้าเขามาพร้อมกันนี่ครับเป็นจังซี่นะครับแออัดเลยสิหาหมองตั้งเวทีทดสอบเวทีเสียไปลงเมื่อวันที่30อยู่ครับตอนนี้แน่แน่นหนาอีดีหาหมองลงไหนบ่เนาะบ่ได้ตั้งเวทีไสล่ะเฮาโอ้คือแคบแท้บาดนี่นะครับต้องสิตั้งเวทีนี้ก็ต้องเคลียร์รถออกเลยนี่รถหลายนี่นะครับปุ่นฟังปุ่นก็มีครับฟังปุ่นก็มีจอดข้างนอกก็มีนี่นะครับ ข้างบนก็มีท่านนี้ก็มีเนาะครับเนาะ ได้พอกันวันที่30ครับวันที่30เมษายนอยู่ที่บ้านหินเหล็กไฟครับก็สิไปประมาณวันที่29พุ่นละ ไปเตรียมการเตรียมงานไว้ก่อนแต่ว่าตอนนี้หา หม่องตั้งเวทีที่ทดสอบ เสียงทดสอบเวที หน่อยนะครับไป ประจำงานสองงานได้เฮ็ดแต่เฮ็ดใบ วันที่20อีกมื้อนึงคือ งานแต่งของต้อมน้อย ร้อยล้านกับนิลุย ชาแนลเนาะครับเนาะ เตรียมไป เป็นเวทีชุดเดียวกันนี่แหละครับวันที่30เนาะครับเนาะ ใส่คนบ่หลายดอกเพราะว่า คนงานก็หนีเบิดอะไปหาการให้งานเบิดอะเหลืออยู่บ่ 2-3 คน มีหน่อยก็ไปตามหน่อยกินตามหน่อย ผู้ทำงานหลายสิมีคนมาหลาย ส่วนนี้มี งานบ่หลายปานใด เอารถแห่ไปซ่อมแอร์บ่
เอาไปซ่อมแอร์อาจารย์
โอ้แอร์ น้ำยาแอร์เบิดบ่
สงสัยอยู่ฮอดว่ามันตัด
ห้อยน้ำยาแอร์เบิดมันสิตัดอยู่บ่ น้ำยามา
แต่ว่ามันเป็นแนวไหนจะว่าจะไปสร้าง
ต้องไปหาสร้างแอร์พุ่นนะเนาะ ไปหาสร้างเครื่องนี่บ่ฮู้เรื่องเลย ต้องไปหาสร้างแอร์เป็นกับแอร์ก็ต้องไปหาช่างแอร์ ไปหาช่างแอร์ในตำนาน <laughs> นี่ครับบรรยากาศตอนเช้ายามเช้าที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์ 1997ครับช่วงนี้ก็ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนี่ก็งานก็บ่ค่อยมีปานใดส่วนมากสิศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วยกันนะครับ รถก็เข้าสู่โกดังจอด ช่วงจันทร์อังคารก็บ่ค่อยงานบ่ค่อยหลายปานใดเนาะครับเนาะ จังไดกับพ่อกันพุ่นนะครับวันที่30แล้วครับเด้อ แล้วก็ ที่30นี่ทำบุญหาน้องทอนเนาะครับเนาะ ติดต่องานมาโดยแพรวพราว แสงทองว่าให้จัดชุดเล็กไปให้ว่าจะสิมีหมอดอกหมอลำหรือจังไดนี่แหละครับวันที่30ครับอยู่ บ้านหินเหล็กไฟนะครับเด้อ ส่วนคิวงานไล่กับนะทุกเสาร์ครับจนถึงเดือนมิถุนายนนะครับทุกเสาร์ กับที่นี้เปลี่ยนแปลงยังกับจังสีผลกับสิบอกดอกครับเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผม คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะเจอคลิปหน้าผมสวัสดีครับ